คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ อังคารพฤหัสศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ เอ้าพี่โอ๊คสวัสดีครับพี่โอ๊ค
สวัสดีครับพี่นัทได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับคือต้องกราบขออภัยพี่นัทและทีมงานด้วยครับพอดีวันนี้ฉุกเฉินมาธุระกับคุณแม่ที่ศรีนครินทร์
ไม่เป็นไม่อะไรเลย
แล้วก็จริงๆผมขับรถกลับชัยนาทเนี่ย ถ้าไม่ใช่พี่นัทกับพี่อู๋ที่ผมรักเนี่ยผมต้อง cancel แล้วนะฮะ
โอ้ยขอบคุณมากพี่โอ๊คขอบคุณมาก
อันนี้เป็นพี่นัทกับพี่อู๋ที่ผมรักผม cancel ไม่ได้ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ต้องรับใช้ครับต้องรับใช้
โอ้ยไม่ พี่โอ๊คคืออย่างนี้ผมมาเกรงใจพี่โอ๊คมากกว่าเอ้ามาวันนี้พี่โอ๊คบอกว่าเรื่องมนต์ดำสั่งตายโอ้โห ชื่อเรื่อง น่าฟังจังเลย
มนต์ดำสั่งตายเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของน้องยูทูบเบอร์คนหนึ่ง
โอเค
น้องซ่านะครับช่องนาย Official ฝากผมมาเล่า
อือหือ
แต่เดี๋ยวเอาเรื่องผมก่อนเพราะผมขับรถอยู่เอาเรื่องตัวเองก่อน
ได้เลย
จะได้ไม่ต้องนึก <laughs> ครับ
<laughs>
เรื่องของผมเนี่ยเรื่องแรกครับพี่ตอนนั้นผมอยู่ที่ดอนเมือง
ครับ
มีนายดาบตำรวจคนหนึ่งเนี่ยเวลามีเหตุเกิดเหตุอะไรเนี่ยเขาจะต้องไปกับร้อยเวร
ครับ
นายดาบคนนี้นะครับปัจจุบันก็ได้ติดเป็นนายร้อยแล้วก็เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วก็ขอขมาดวงวิญญาณของพี่ด้วยที่ผมมาเล่าคือสนิทกันมากครับ
ครับ
ตอนนั้นนี่ฮะผมเนี่ยเปิดร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ครับพี่นัท
ครับ
ที่ดอนเมือง แล้วสน.ดอนเมืองเนี่ยก็ใช้บริการผมให้ไปตั้งเซิร์ฟเวอร์ตั้งอะไรที่โรงพักอ่ะก็สนิทกับตำรวจทุกท่าน กลางคืนที่เวลาผมไปนั่งทำอะไร ทำโปรแกรมที่สน.เนี่ยเวลามีเหตุ ก็คนตายหรือเหตุอุบัติเหตุเนี่ยพี่ นายดาบคนนี้ครับ ผม เรียกว่าดาบตีแล้วกัน
อืม
ง่ายๆดาบตีก็จะบอกไปโอ๊กไปเพราะว่าผมจะมีกล้องดิจิตอลอยู่ตัวหนึ่งพี่
ครับพี่ อือหือ
ไปถ่ายรูปที่เกิดเหตุกันแล้วก็ชอบซีมันนะครับคดีดังๆเลยนะฮะอันนี้ที่ลงข่าวดังมากก็คดี ที่ ผู้ชายวินมอเตอร์ไซค์นะครับ พาเด็กนักเรียนม.5 โรงเรียนหนึ่งย่านดอนเมืองไปจะทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็น้องต่อสู้ผู้ชายคนนี้แทงไป31แผลครับพี่
โอ้โห
ผมไปถ่ายรูปครับพี่
อ๋อ
พี่เอ้ย31แผลพี่
ฮะ
ตอนนี้ศาลตัดสินพิพากษาประหารชีวิตคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืมอืม
แล้วก็ประหารเรียบร้อยแล้วด้วย
อืม
ครับแล้วก็ผมก็จะโอ้โหไปถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปมีอยู่เคสหนึ่งพี่มียามผูกคอตายที่รปภ.ครับผูกคอตายที่บ้านเช่าเป็นแบบตึกแถวเก่าๆแล้วก็เป็นเอาไม้อัดมาซอยเป็นห้องๆอ่ะพี่
ครับ อ๋อ
แบบเดือนละ300-400พี่
ครับ
ผมก็ขึ้นไปถ่ายรูปที่เกิดเหตุพี่โอ้โหพี่เปิดเข้าไปลิ้นจุกปากตัวนี่ม่วงเลยพี่
อ๋อ
แล้วพี่เชื่อไหมผมกลับมา กินข้าวขาหมูไม่ได้พี่
นึกออกเข้าใจเลยอะเออ
<laughs> แม่งหนังหมูเหมือนกับหนังศพเลยพี่ผม
<chuckles> ครับ
ตอนนี้เรื่องราวที่ผมเล่าพี่ผมจะโยงมาถึงเรื่องที่พี่ตีเขาเจอดาบตีเนี่ยเจอ
ครับ
วันนั้นไปถ่ายรูปที่เกิดเหตุครับมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีรอยสักเสือพี่เหมือนเสือเพ่นนะ
เออ
สักเสือเพ่นแล้วก็เสียชีวิตน่าจะเป็นตับวายหรือทานเหล้าเยอะไปเงี้ยครับ
ครับ
อยู่ที่บ้าน
ครับ
ผมกับดาบตีก็ไปถ่ายรูปครับ พี่เชื่อไหมฮะสภาพศพพี่เส้นเลือดเขียวปูดขึ้นมาเหมือนลายเสือ
ครับ
เหมือนลายเสือที่เขาสักพี่
อ้อ
แล้วผมก็กับ พี่จักริดเขาก็แซวโอ้ยหลุดไปเป็นไรดาบตี ดาบตีเขาก็แซวว่า เฮ้ยดูศพนี้สิ ทำไมเป็นลายอย่างเงี้ยเหมือนลายสักเลยเนอะ
ครับ
แล้วผมก็หัวเราะพี่ หัวเราะกันกิ๊กกักกันนุ่งกันนิ้งกันแล้วก็ถ่ายรูปไป พอหลังจากเกิดเหตุนะครับก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับไปตรวจที่เกิดเหตุเสร็จแยกย้ายกลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้นครับ ผม ก็ถามว่าดาบตีวันนี้เข้าเวรไหมจะไปด้วยอีกสนุกดี
ครับ
ดาบตีบอกไม่สบายอยู่ดีไม่สบายเหมือนไข้หวัดใหญ่คือไม่สบายอาการหนักมาก
อืม
หนักมากๆจนสุดท้ายพี่ดาบตีลางานที่สน.ไปประมาณ15
ครับ
วัน2 สัปดาห์
อ้อ
จนไปโรงพยาบาลจนกลับมาเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนหมอก็ไม่หายพี่
ครับ
แล้ววันหนึ่งพี่ดาบตีอาการทรุดหนักจนแบบว่า เขาตัวร้อนแล้วเขาเช็ดตัวแล้ว พี่นัทเชื่อไหมเขาเห็นอะไร
เห็นอะไรพี่
เขาเช็ดแขนเขาฟืดหนึ่งเขาเห็นไอ้ลายเสือของศพนั้นมันขึ้นที่แขนเขา
บ้า
ไอ้ลายเส้นเลือดเขียวๆม่วงๆที่ขึ้นที่ศพที่เหมือนลายเสือพี่
อ้อ
ที่เขากับผมเยาะเย้ยกันอ่ะแบบเหมือนแซวเล่นอ่ะ ขึ้นที่แขนเขาสองข้างแล้วเขาก็ไปส่องกระจกขึ้นที่หน้าเขาเลยพี่ หน้าเขากับหน้าศพมันเหมือนกันเลยพี่เป็นลายเสือขึ้นเป็นเส้นเลือดปูดๆขึ้นมาพี่
อุ๊ย อ้อ
และทีนี้ผมก็โทรไปโทรไปเขาก็ไม่รับเขาคงไม่กินยานอนหรือเปล่าหายไป15 วัน และอันนี้ที่เขามาเล่าตอนเขาหายแล้วนะพี่ เขาบอกว่าวันนั้นเขาเห็นลายเสือที่เขาขึ้นในร่างกายเขาเนี่ยบอกเฮ้ย มันเหมือนศพที่เขาไปแซวกับผมเลยว่ะ
ครับ
เขาเลยไม่รู้ทำไงพี่ ที่ห้องเขาเนี่ย แฟนเขามีหนังสือเล่มหนึ่งเล่มเล็กๆที่หนังสือเป็นรูปสมเด็จโตนั่งขัดสมาธิเอามือ ทำเป็นกระปั้นทุบกันนะฮะ
อือฮึ
ถือรูปประคำอ่ะเป็นบทสวดชินบัญชรพี่
ครับ
เขาก็เลยจุดธูปครับและเขาก็สวดชินบัญชรตามหนังสือเล่มนั้นพี่ เขาสวดไม่เป็นนะเขาก็สวดตามนั้นเลยพี่
อา อา
เขาบอกว่าพอเขาสวดจบฟึบมันมีอะไรหลุดโป๊ะไปจากไหล่เลย
ความรู้สึก
หลุดเลยเป็น
อืม
เปรียบยังไงดีวะเหมือน มี เหมือนกระดูกมันกึดอะพี่
โอเค
เขาบอกหลุดจากไหล่เลย หลุดเสร็จแล้วเขาก็เฮ้ย แบบตัวที่มีแต่เหงื่อใช่ไหมพี่ก็กลับมาเย็นแบบอุณหภูมิปกติอ่ะ
ครับ
เขาหลุดไปเลยแล้ว เขาก็พออีกวันรุ่งขึ้นเขาโทรหาผม เขาบอกว่า ผมถามว่าพี่โอ้โหหายแล้วเหรอเป็นหายไปตั้ง15 วันลางานที่สน เขาบอกหายแล้วแล้วเขาจะเล่าให้ฟังเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังว่าอยู่ดีมันหลุดไปเอง และหลังจากนั้นเขาก็สวดชินบัญชรจนได้เลยพี่
อา
แล้วพาให้ผมสวดได้ไปด้วยพี่
ครับ
ผมก็เชื่อตามมาด้วยเอาด้วย
อืมอืม
ก็สุดท้ายก็ตัวนี้ก็สวดได้ทั้งคู่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของที่ผมเจอที่สน.ดอนเมืองกับดาบตี
เดี๋ยวนะพี่โอ๊คผมถามนิดนึงเคย พี่เคยมานั่งวิเคราะห์กันไหมฮะว่าทำไมถึงมีรอยสักขึ้นบนตัวดาบตีทั้งที่ดาบตีเนี่ยขอโทษนะฮะไม่ได้มีรอยสักในตัวเลย
ไม่ใช่รอยสักครับพี่รอยเหมือนลายเสือเป็นเส้นเลือด
รอย มันนูนขึ้นมาถูกไหม
ใช่ก็เหมือนศพอ่ะพี่
เดี๋ยวแล้วทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะพี่โอ๊ค
ก็ เอาผมถ้าผมเดานะ คือเหมือนกับไปลบหลู่ศพเขาอ่ะพี่
แล้วเขามาแฝงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ก็เหมือนกับคุณไปมองเขาแล้วเขาก็แซวบอกเขาก็บอกโหโอ้ดูสิลายเหมือนเสือเลยเนอะแล้วก็ขำโอ้โหโอ้โหเงี้ยพี่
อ๋ออ๋อ
ตอนไปตรวจที่เกิดเหตุอ่ะ
อ๋อ
ผมก็ขำว่าเขาพี่ผมก็ถ่ายรูปอ่ะ
โอเคแล้วทีนี้ในที่ดาบตีเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาล15 วัน
ไม่มีลายอะไรเป็นแค่ตัวร้อนเหมือนไข้หวัดใหญ่
หมอเขาบอกว่าอะไรพี่เป็นไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นไข้กลับไปไข้พี่กลับไปกินยาทั่วๆไป
โอ้เอาสิแต่พอตอนสวดคาถาชินบัญชรพอเหมือนมีอะไรหลุดโบ๊ะไปเนี่ย หายเลย
จบเลยจบเลยใช่จบเลย
โอ้ย
จบทุกอย่างเลยพี่จากเหงื่อท่วมตัวร้อนๆตัวขั้นร้อนขั้นตัวขั้นหนาวเวลาเราเป็นไข้ปกติเลย
โอ้นี่ที่เขาบอกกันนะพี่โอ๊คเอาจริงๆนะคาถาชินบัญชรเนี่ยของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอานุภาพที่แรงมากนะ
ครับ
ถูกไหม โอ้เอานี่
ถูกครับ แล้ว เหตุการณ์เนี้ยยิงนกหนึ่งได้สองตัวเลยพี่ได้ผมอีกคนหนึ่งด้วยไง
พี่โอ๊คก็สวดได้เลย
ผมก็เลยเชื่อเขาอะสวดเลยผมก็สวดใช้เวลาประมาณ
อืม
3-4 เดือนก็สวดได้เลยเอามั่งเลย
ครับ ครับ
ครับ
โอเคนั่นคือเรื่องแรก
อันนี้เรื่องแรก เรื่องสองเนี่ยคือไม่นานมานี้ครับเมื่อไม่กี่เดือนนี้ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะมี FC ทักมาบอกพี่โอ๊คครับลงสปอนเซอร์โฆษณานั่นนี่หน่อยครับ
ครับ
นี้ก็มีคนคนหนึ่งก็บอกว่าช่วยไปขายที่เขาหน่อยทำรีวิวขายให้หน่อย
อือฮึ
แถวแถวภาคเหนือ
ครับ
ผมก็โอเคได้พี่ก็ ผมขอไปกับเพื่อนได้ไหมเพราะว่าไปไกลมากผมเองก็ไม่กล้านอนคนเดียว ผมก็ชวนอินฟูหลายๆช่องไปเพื่อนๆผมกับคุณหลังรายการอาชีวะทีวีเงี้ย
ครับ
คุณน้าบางปูก็ชวนกันไป
ครับ
ทุกคนก็ <laughs> ผมส่ง GPS ให้ก็ไปเจอกัน
ฮะ
<laughs> ปรากฏว่า คุณหลังเนี่ยคุณหลังอาชีวะเนี่ยเขาไปคุณหลังอินทระเนี่ยเขาไปถึงก่อนผม
ครับ
เขาก็โทรมาโอ้มึงไหนเนี่ย บอกอีก5 นาที5 นาทีจริงๆผมว่าอีกเป็นชั่วโมง
<chuckles>
อีกเป็นชั่วโมงสไตล์ผมคือบอกอีก5 นาทีถึงก็โม้ไป
ครับ
ผมบอกเอ้ยเข้าไปเลยเขาเปิดรีสอร์ทให้แล้วเนี่ยเข้าไปเลยเปิดแอร์นั่งรอก่อนเลยกินอะไรรอก่อนเลย พี่คุณหลังอินทราก็บอกกินเหี้ยอะไรสัตว์มันเป็นบ้านร้าง
อ้าว
ผมก็ไม่นะ พอในใจเฮ้ยมันจะบ้านร้างได้ไงเขาบอกเป็นรีสอร์ทที่เขาจะขายใช่ไหม
อ้อ
โอเคพอสักชั่วโมงผมก็ขี่มาถึงก็เฮ้ย โอ้โห ไอเราก็ดีใจนึกว่าด้านหน้าที่เป็นตึกรับแขกตึกอะไรเงี้ย
ครับ
ปรากฏว่าเขาให้เรามานอนตึกหลังซึ่งเป็นตึกร้างๆทันทีที่ผมจอดรถแล้วเปิดประตูไปผมอุทานคำเดียวว่าไม่นะ
อ้อ ครับ
เป็นตึกทรงกอธิก กึ่งอิสลามกึ่งพุทธแล้ว
โอ้โฮ
โอ้โห ห้องชั้นล่างกับชั้นบนครับติดกันเป็นตึก สองตึก ชั้นล่างสองห้องชั้นบนสองห้องเป็นกระไดขึ้นไปด้านข้างกระไดปูน
ครับ ครับ
ผมก็บอกโอ้โหแล้วพวกมึงเลือกห้องกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยเหลือห้องนี้ให้กู
อ๋อ
โอ้โหแล้วห้องผมแจ็คพอตเลยพี่เอ้ยชั้นล่างประตูแม่งปิดไม่ได้
ครับ
ประตูเขิมพี่นัทเข้าใจไหมเวลามันโดนฝนน่ะ
อ๋อโอเคๆๆ
แล้วมันบวมอ่ะ
เออๆๆๆ
โอ้โหปิดไม่ได้แล้วห้องมันใหญ่มากแบบ
ครับ
แล้วผมก็ไม่เป็นไรว่าเปิดไฟทั้งห้องแล้วไฟก็โรแมนติกครับพี่
ครับ
มีแต่ไฟเหลืองๆสลัวสลัวแล้วก็มีโคมไฟจะงอยหัวเตียงเพื่ออ่านหนังสือโอ้โหโรแมนติกมากพี่
ครับ
ผมนี่ใจไม่นะ และห้องผมตรงหัวนอนหัวเตียงซ้ายมือกำแพงมีประตูเปิดออกไปอีก ผมก็เปิดไปดูมีอะไรวะ ก็เป็นกำแพงครับข้างหลังก็เป็นที่ร้างๆเป็นป่าเลย โอ้โหสนุกแล้วกู
อา
แต่ว่าไม่เป็นไรเรามาแหม OVP มันก็ต้องรักษาฟอร์มหน่อยระดับนี้แล้ว
อา <laughs>
ก็สั่งเครื่องดื่มมา
อา
สั่งเครื่องดื่มมานั่งกินกันตรงสระว่ายน้ำแล้วก็นั่งกินสระก็เป็นสระร้างนะพี่ไม่มีน้ำ
ครับ
เสร็จปุ๊บกินไปกินมาพอประมาณ3 ทุ่ม ห้องพี่น้ำบางปูเนี่ยชนะพี่น้ำบางปูเนี่ยเขาอยู่ด้านบน เขาก็มองขึ้นไปบอกเฮ้ยใครเปิดประตูห้องกูวะด้านหลังอ่ะ
ครับ
ผมก็เอาแล้วบอกไอ้ เดี๋ยวพี่มีคำหยาบเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ผมก็บอกไอ้นี่เล่นไม่หนุกแล้วเล่นไม่หนุกแล้ว เล่นไม่รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ย ผมก็สักครู่นะพี่ผมเปิดไฟเลี้ยวแป๊บนึง
อ้อได้ๆๆๆๆ
เขาก็บอกไอ้นี่ผมก็นึกใจเล่นอันนี้เล่นไม่หนุกแล้วไม่ขำด้วยแล้ว เพราะว่าเรานอนคนเดียวไงแล้วห้องเราปิดไม่ได้
ครับ
สักพักน้าบอกจริงๆจริงๆใครเปิดประตูห้องกูวะ ผมบอกโอ้ยไม่มีหรอกเพราะว่าประตูมันบวมฝนมันปิดไม่ได้อยู่แล้วปิดก็ไม่แน่น
ครับ
เขาบอกของเขาปิดแน่น ก็ไม่มีอะไรครับคืนนั้นก็กินจนถึงประมาณเที่ยงคืนก็เอากีตาร์เล่นเอาคาฮองไอ้ที่เป็นตู้ไม้เคาะกองครับ
อาๆ
ไปเคาะกันปะลุมงเปงเปงพอเสร็จปุ๊บ ก็ก่อนนอนผมก็ชวนพี่น้ำชวนพี่โต้งออกไปทานข้าวต้ม พอออกมาด้วยความที่เรานึกว่า4-5 ทุ่มจะต้องมีแบบว่าร้านนั้นนู่นนี่เปิดอะไรเงี้ยฮะ มีโฟกซองเล่นเบาๆปรากฏว่าเงียบสนิทมืดตึ๊บ
ครับ
เป็นเหมือนเปลี่ยวๆเลยฮะผมบอกโหชิบหายแล้วโชคดีมีร้านข้าวต้มร้านหนึ่งก็ไปกินก็ ไม่อร่อยด้วยก็เสียอารมณ์เหมือนก็กลับกันมาเลยกินเสร็จ
ครับ
มาถึงปุ๊บผมก็เข้ามาในห้อง ผมก็จะสวดมนต์วันละชั่วโมงใช่ไหมพี่ วันนั้นนึกในใจว่าถ้าเรานั่งสวดเนี่ย จะมีใครเข้ามาขอแจมอะไรกับเราไหม
อา
วันนี้พักงานสักวันหนึ่งไหมอะไรเงี้ย ผมก็คุยกับพ่อแก่นะพ่อแก่วันนี้ผมลางานวันหนึ่งนะ <laughs>
อ๋อ
ขอลางานวันหนึ่งไม่สวดวันหนึ่งนะ มันไม่อยากสวดอะมันโหห้องมันกว้างมากอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่สวดพี่แล้วผมก็ โอ้ยลังเลลังเลว่า เอาจากใจหนึ่งอ่ะจะขึ้นไปนอนกับพี่น้ำ
ครับ
ส่วนอีกใจหนึ่งก็มองว่า ผมเมาพี่ พี่น้ำก็เมา
อา
เพื่อนผมอีกสองคนก็เมาถ้าผมโทรไปเรียกพี่น้ำลงมา มันฟันธงเลยผมเกย์
อาโอเค
ไอโอเกย์แน่นอน
อืม
ล่อเรียกลงมาล่อแน่นอน
ครับ
ผมก็เรียกไปมันก็เสียฟอร์ม รู้แล้ว ก็เลยตัดสินใจ
แม่แจ๊คต่อตาม
ทำไมอ่ะ
แต่เดี๋ยวเล่าอีกเรื่อง
อา
จะเล่าจากตอนในหมู่บ้านกันแล้วเดี๋ยวถึงหมู่บ้านแล้ว
ตามไปไง
เสร็จปุ๊บพี่
ครับ
ผมก็บอกโอ๊ยถ้าเรียกพี่น้ำลงมาไม่ได้อะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมองว่าเราเป็นคู่เกย์แน่นอน ก็เลยตัดสินใจผมมีสายกีตาร์พี่ผมถอดสายหกพี่ เอาสายหกไปมัดประตู
อา
เอาประตูที่มันหนีบกันไม่เข้าที่มันบวมน้ำมัดคล้องสายยูหากันแล้วก็มัดตายเลยพี่
ครับ
กล่าวว่าถ้าใครจะมาเคาะมางัดผมก็อาจจะตื่นก่อนอ่ะ ก็จะเพ่นออกประตูอีกตรงหัวนอนได้อะไรเงี้ย
ครับ
พอ เคาะมัดเสร็จปุ๊บนั่นนู่นนี่ผมก็ หลับไปประมาณตี 1ตี 2ครับเปิดไฟทั้งห้องเลยพี่ ซึ่งเปิดแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับก็สลัวสลัวโรแมนติกมาก
อา
แล้วห้องก็กว้างมากไม่จะกว้างไปไหนก็ไม่รู้
ครับ
คืนนั้นผมหลับไปตอนตี 2ผมได้กลิ่นหอมๆพี่ ได้กลิ่นหอมเหมือน ดอกไม้หอมเหมือนจำปีเหมือนมะลิเหมือนหอมไทยๆอ่ะพี่
อะฮะ
ได้กลิ่นหอมเหมือนมะลิเหมือนจำปีครับพี่ เสร็จปุ๊บ ก็ไม่คิดอะไรก็ดีนะแสดงว่าเราคงจะเป็นคนที่มีบุญบารมีจังเลยมานอนที่นี่สงสัยเทวดาเข้ามาไล่ลำกับเรา
ครับ
อ่าตอนนี้พอผมหลับไปพี่ครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วมันเมาด้วยตัวมันก็ร้อนๆด้วย ดิ้นไปดิ้นมาตี 3อ่ะผมมาแขวนกางเกงไว้ที่หน้าโต๊ะกระจก ซึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับที่เขามีให้ในห้องเป็นไม้อ่ะ
อา
ผมก็แขวนกางเกงไว้แล้วมันมีเสียงเหรียญบาทตกแกรงประมาณ 4-5 เหรียญ มันไอเสียงเหรียญบาทเนี่ยก็ทำให้ผมตื่นขึ้นมา
ครับ
ตื่นเสร็จปุ๊บผมก็โอ้ไม่ลุกแล้วเพราะว่า เราแขวนกางเกงไว้เหรียญมันคงร่วงมาพี่ก็หลับต่อไปสะดุ้งอีกทีก็ประมาณ ฟ้าครึมๆตี 5กว่า ผมก็ดูโทรศัพท์ที่นาฬิกาโอ้ดูนาฬิกาโทรศัพท์ผมไม่นะตี 5กว่าก็คงไม่หลับนั่นแหละ
อืม
ฝืนดีกว่าฝืนตื่นเลยดีกว่า สุดท้ายก็ตื่นครับ ตื่นแล้วตอนเช้าก็คุณพี่เจ้าของที่เขาก็มาคุยเรื่องรายละเอียดคุยเรื่องโฉนดตอนนั้นนู่นนี่ถ่ายรูปที่ดินเสร็จปุ๊บ เขาก็เลี้ยงข้าวและผมขอกลับก่อนเพราะผมอยู่ชัยนาทไงพี่
ครับ
ส่วน คุณหลังกับเพื่อนกับพี่น้ำเนี่ย เขาอยู่กงกันต่ออีกหน่อยนึง เพราะเขาบอกว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนเลยเขาขอกงต่อ
อา อา
พี่โต้งเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้นอนเขาขอกงต่ออีกหน่อยนึง ผมก็เลย กลับก่อน แล้วผมก็ด้วยความที่ไม่ไหวพี่ตื่นตี 5ผมมาถึงปั๊มแถว สายเอเชียผมก็เข้าไปจอดหลับในรถอะพี่สตาร์ทรถนอนอยู่นั่นนะหลับแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไป ทีนี้พอผมกลับมาถึงบ้านครับ อีกวันรุ่งขึ้นพี่หลังเขาก็โทรมาหลังอินทราโทรมาบอกโอ๊ค วันนั้นที่นอนอ่ะ เจออะไรหรือเปล่า
อืม
ผมบอกผมไม่เจอเนี่ยเขาบอกโต้งมันเจอ เขาบอกโต้งมันเจออะไรมันบอกว่า ประตูห้องโต้งอ่ะมันก็ปิดและล็อกไม่ได้เหมือนกันมันบวมฝนพี่แต่ว่าประตูกับพื้นอ่ะมันลอยขึ้นอ่ะพี่ แล้วเวลานอนมันมองเห็นข้างนอกพี่เข้าใจไหม
อาเข้าใจ
มันเห็นเท้าคนอ่ะเท้าเปล่าๆเดินไปเดินมาผ่านประตูหน้าห้องมาเป็นเงาแป๊บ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 
อ้อ
พอตื่นนอนกันมาเนี่ย โต้งเขาเล่าให้พี่หลังฟังพี่โต้งเล่าให้พี่หลังฟังแล้วพี่หลังเขาเลยเก็บของเตรียมจะกลับวันนั้นนะพี่อันนี้ย้อนเหตุการณ์ไปวันนั้นนะ
ครับ
พี่หลังเขาดึงลิ้นชักออกมา ปรากฏว่าในลิ้นชักของเขามีเหรียญบาทวางอยู่ในลิ้นชักหนึ่งเหรียญ
อา
เขาก็เลยถามไอ้โต้งห้องมึงมีเหรียญบาทใครลืมไว้ในเก๊ะอย่างนี้หรือเปล่า พี่โต้งก็เลยวิ่งขึ้นไปดูห้องตัวเองที่เห็นเท้าคนเดินนะพี่ที่ตอนคืนเห็นนะ
ครับ
เขาไปดึงลิ้นชักห้องเขาเองก็มีเหรียญบาทอยู่อีกหนึ่งเหรียญในลิ้นชัก สุดท้ายก็บอกเฮ้ยไอโอ๊คกับพี่น้ำมันกลับไปแล้วไหนลองไปดูห้องไอโอ๊คกับพี่น้ำที่เพราะประตูมันปิดไม่ได้กันหมดเลย
เออ
เขาก็เลยเข้ามาห้องผมดึงลิ้นชักของผมก็มีเหรียญบาทอยู่ในเก๊ะที่ผมพาดกระเป๋ากางเกงไว้พี่
ครับ
แล้วห้องพี่น้ำก็มีเหรียญบาทอยู่ในเก๊ะ4ห้องเลยพี่
อืมๆ
และสุดท้ายพี่หลังก็เลยเก็บขวดเหล้าขวดเบียร์ขยะเอาไปทิ้งหลังกำแพงปรากฏว่าหลังกำแพง มีดอกไม้สด แขวนอยู่
อา
ดอกไม้สดแขวนอยู่
ครับ
แล้วก็มีธูปปักอยู่หนึ่งดอกดอกไม้ที่คือใหม่ๆเลยนะ
เฮ้ย
ใหม่กิ๊บเลยนะใหม่กิ๊บแบบเหมือนเมื่อแขวนเมื่อคืนก่อนเราจะมา
ธูปหนึ่งดอกคือไหว้ผีนะ
และดอกไม้อารมณ์แบบว่า จะมีคนมาอยู่นะขออย่าไปละลานอะไรก็อารมณ์ประมาณนั้นนะพี่
โอ้โฮเออๆก็นึกออกเลยพี่
ใช่พี่แล้วผมก็มันนึกขึ้นได้ไงว่า เฮ้ยเมื่อคืนกูได้ยินเสียงตก 4-5 เหรียญ และตอนตี 5ที่ตื่นมาไปอาบน้ำมันไม่มีที่พื้น
ครับ
แล้วที่พื้นมันไม่มีแล้วตอนผมเก็บของเก็บกีตาร์หรือสายอะไรตอนกลับบ้านตอนเช้าก็ไม่มี
อ๋อ
ผมมาลืมเรื่องเหรียญผมมานึกได้เพราะว่าพี่หลังเนี่ยเขามาเล่าว่าเขาเจอเหรียญบาทเนี่ยในลิ้นชักของทุกคน
ครับ
ผมก็เลยมันเหรียญอะไรวะแล้วผมได้ยินเสียงเหรียญตกใช่ไหมพี่
ใช่อืม
แต่ถามว่าเหรียญตกกับผมพาดกางเกงไว้ตั้งแต่6 โมงเย็นที่ผมมาถึงอะแล้วมึงมาตกอะไรตอนตี 3
ครับ
ถ้ามันจะตกมันก็ตกแต่6 โมงเย็นแล้วถูกไหมพี่
อะฮะ
เออนี่แหละอันเนี้ยผมไม่รู้จะตีโจทย์เป็นยังไงเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคเรื่องประมาณนี้ใช่ไหมพี่โอ๊ค
ใช่
โอเคเอาเป็นแผลๆไปนะ
อ่า
ไปที่นั่นโอเคแหละแล้วพอไปเห็นตรงหลังกำแพงที่เราอยู่เนี่ยนะฮะเป็นพวงมาลัยสดๆแล้วก็จุดธูปไหว้หนึ่งดอกไหว้ผี
อืม
ที่พี่โอ๊คบอกว่าเหมือนกับเขาเหมือนเจ้าของห้องพักอะ
เออ
เขาจุดธูปบอกผีที่อยู่ที่พักเขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้มีคนมาอยู่อย่าไปหลอกหลอนเลยประมาณนี้ ที่พี่คิดกันถูกไหม
แล้ว ใช่แล้วไอ้บาทหนึ่งเหมือนซื้อค่าเช่าอ่ะ ขอเช่านะขอเช่านอนนะคืนนี้อย่าทำอะไรเขานะอะไรเงี้ย
โอ้โห
เออแล้วผมมารู้คือตอนนั้นผมไม่ได้กลัวผมมารู้ตอนที่กลับมาแล้วพี่หลังอินทระมาเล่า
อ๋อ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 แล้ว
และที่ฮากว่านั้นคือพี่หลังบอกว่า ดีนะกูเห็นตอนที่กูจะกลับอ่ะ ถ้ากูเห็นตอนที่กูจะเข้าไปนอนกูไม่กล้านอน
โอ้ยใครเห็นอย่างนั้นก็ไม่กล้านอนหรอกพี่เอาจริงนะเนี่ยแล้วประเด็นตรงอื่นไม่เท่าไหร่เลยพี่โอ๊ค
อืม
คนอื่นน่ะ เหรียญเนี่ยอยู่ในเก๊ะหมดเลยนะ
ครับ
แต่ ของพี่โอ๊คเนี่ย ได้ยินเสียงเหรียญหล่นมา
เออตรงปลายเท้าเลยตรงไอ้ตู้กระจกปลายเท้าเลยพี่
แต่ตื่นมาไม่เห็นไม่มี
ไม่มีแล้วลืมไปเลยด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็ผมลืมไปแล้วไงเพราะว่าตอนนั้นตี 3นี่คือได้ตื่นเพราะเสียงเหรียญแล้วนอนต่อไงพี่
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้ยอันนี้มีประเด็นละทีนี้มีประเด็นละ
เออ
พี่โอ๊คบอกว่าพี่โอ๊คได้ยินเสียงเหรียญตกลงมาแล้วก็ตอนเช้าพี่โอ๊คไปดูมันก็ไม่มีเหรียญตกอยู่ตรงปลายเท้าหรือว่าตรงไหนก็ไม่มีเลยถูกไหม
คือไม่มีครับ
มั่นใจ 100% ว่าพี่หาย
มันตกเลยมันเคร่งกงโอ้โหพี่เคร่งกงเกงกงเกงแบบเหมือนเรา
เอ้ย
ปล่อยเส้นนะพี่
ไม่มันอาจจะกลิ้งไปใต้เตียงเปล่า
พี่มันไม่สมัครสมานสามัคคีอย่างนั้นหรอกพี่ คือผมมีทรัพย์สินมีกระเป๋าสตางค์นะครับผมมีสร้อยคออะไรที่ซื้อจากต่างประเทศมาฉะนั้นก่อนจะกลับผมต้องเช็คทุกอย่างพี่
อ่ะถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าพี่โอ๊คว่าเหรียญมันตกลงมาใช่ป่ะแต่พี่โอ๊คจำได้ไหมว่า
ครับ
เพื่อนๆที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหลังจากที่เขาเห็นเหรียญในห้องเขาเขาเข้ามาดูเหรียญในห้องพี่โอ๊คแล้วเหรียญในห้องพี่โอ๊คอยู่ในเกละลิ้นชักเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ ใช่อยู่ในลิ้นชักของทุกคนพี่
นั่นแสดงว่า
เพราะอะไร
แล้วเหรียญมันมาจากไหนอะที่ตกลงมา
ก็ไม่รู้ฮะ แต่คือผมมองอย่างนี้ฮะ
เออ
ผมก็บอกโอ้โหถ้าเกิดให้ผมลำดับเหตุการณ์ อาจจะมีการซื้อ นะครับเงิน1 บาทเนี่ยขอซื้
ซื้อที่ซื้อทาง
อที่ ซื้อที่ ตามความเชื่อพี่แล้วก็ดอกไม้แขวนและพี่อย่าลืมสิผมบอกว่าผมได้กลิ่นดอกเหมือนดอกมะลิเหมือนดอกจำปีตอนนอนน่ะ
อ่าใช่ถูกต้อง
แล้วผม พี่มันทะลุกำแพงเข้ามาได้เหรอดอกไม้อะ มันทะลุกำแพงห้องเข้ามาได้เหรอมันอยู่โอ้โหพี่มันอยู่ตรงกำแพงตรงถังขยะนะพี่
โอ้โอ้
ที่เขาแขวนไว้แล้วที่พี่หลังเขาไปเจอเพราะเขาเอาขยะไปทิ้ง พอทิ้งเสร็จเขาบอกโอ้โหถ้ากูเห็นดอกนี้ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นนะกูมัดรวมเลย4 คนนอนห้องเดียวเขาบอก
อุ้ยมีคนส่งมาเว้ยพี่โอ๊ค
ครับ
เงินปากผีป่ะครับ
<laughs> อย่าเอาขนาดนั้นเลยครับเอาเป็นเงินซื้อที่ดินดีกว่ามั้งซื้อที่ซื้อทางก็ได้มั้งฮะ
ไม่แต่เอาอย่างนี้ผมไม่รู้นะ
ครับ
มันแปลกตรงไหนรู้ป่ะอ่ะถ้าพี่โอ๊คซื้อที่ซื้อทางอ่ะส่วนใหญ่อ่ะถ้าถามพี่น้องเราก็ได้ในฮูกไฟนี่แหละอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเขาจะซื้อที่ซื้อทางส่วนใหญ่เขาจะวางอยู่ตรงเตียงไม่ใช่เหรอฮะ แต่
ก็เขาอาจจะกลัวเรากลัวไหมฮะเขาไปซ่อนในตู้ในลิ้นชักอะไรเงี้ยฮะ
เอออ่ะ
ถ้าเดา
โอเคโอเค
นะอาจจะกลัวแขกกลัวครับ
อ๋อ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 นะฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะไม่รู้นะไม่รู้นะแต่ว่า
ใช่
<laughs> เออพี่ ก็แปลกดีก็น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
เออและแต่ผมอะเล่าเรื่องนี้ผมไม่ได้กลัวเลยเพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้กลัว
เออ เราไม่รู้ไง
เพราะวันนั้นหนึ่งตอนได้ยินที่เสียงเหรียญเนี่ยผมก็หลับสลึมสลือแล้วก็แกล้งแกล้งกดโอ้โหสายร่วงจากกระเป๋าตังค์แงเลย
อืมครับ
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าหลังอินเขามาลื้อห้องผมเนี่ยกับพี่โต้งเนี่ย เขาก็ต้องเห็นที่พื้นสิพี่ถ้ามันยังอยู่อะถ้ามันร่วงจริงอะ
ก็ใช่ก็ใช่ก็ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
และอีกอย่างคือกลิ่นดอกไม้มามันไม่ใช่กลิ่นเน่าเหม็นพี่
กลิ่นหอม
มันกลิ่นหอมที่บอกพี่มันเป็นกลิ่นหอมเหมือนดอกมะลิเหมือนจำปีอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกเฉยๆครับแล้วก็ที่มากลัวเนี่ยบอก ที่มากลัวเพราะอะไรพี่เพราะผมเอาสายกีตาร์สายหกมัดประตูมัดตายเลยพี่มัดแบบว่าถ้ามีอะไรไม่ต้องออกอ่ะ
อ่าอ่า
เพราะตอนเช้าผมไปนั่งแก้ไปโอ้โหแก้อยู่10 นาทีพี่กว่าจะออกอ่ะ
ครับครับ
ผมกล่าวว่าโอ้โหดีนะเมื่อคืนไม่มีอะไรอ่ะ
หรือว่างี้ไหม
ถ้ามีเนี่ยจะออกยังไงอ่ะ
หรือว่าเราคิดเล่นๆนะหรือว่าเสียงเหรียญนั้นน่ะเป็นเสียงที่วิญญาณเขาทำเหมือนกับให้พี่โอ๊คตื่นจากการหลับแล้วเพื่อที่จะได้มาเห็นเขาหรือเปล่าแต่ว่าพี่โอ๊คสลึมสลือเลยหลับต่อ
ครับ ผมพี่พูดอย่างนี้ผมคิดได้อีกมุมนึงพี่
อ่ะ
ผมอาจผมคือเพื่อนผมทั้ง3 ท่านเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้สวดมนต์อะไรเหมือนผมนะ ซึ่งผมบอกว่าผมมีพ่อแก่ใช่ไหมพี่
ครับ
ผมมีพ่อแก่ติดตัวไปด้วยในรถก็มีหน้ารถก็มีเศียรและที่ตัวกระเป๋าตังค์ผมก็มีพี่ ตอนนี้ผมบอกว่าแหมผมจะพูดชมตัวเองว่าสงสัยเทวดาคุ้มครองเนอะ ขนาดนอนยังมีกลิ่นดอกไม้เลยอะไรเงี้ยผมก็จะชอบสไตล์เงี้ยพี่
อ่า
ทีนี้ผมมองว่าเป็นไปได้ไหมที่เหรียญหล่นเขาอาจจะสื่อว่าเขาได้รับแล้วนะไอเหรียญที่ให้อ่ะ
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้เลยเป็นไปได้
เหมือนว่าเขาได้รับแล้วนะอะไรเงี้ยให้รู้ว่าเขาได้เหรียญแล้วนะอะไรเงี้ย
นะฮะ ครับครับเป็นไปได้หมดเลย
ถ้ามองในมุมที่เขาไม่ได้หลอกนะ
อือฮึอือฮึ
ผมมองว่ามุมเขาไม่ได้หลอก
ครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเขาก็ไม่ได้ทำให้เราตกใจนะ
ไม่ได้ตกใจเลยครับ
อ๋ออ๋อ
แต่คนที่ทำให้ผมตกใจคือ พี่หลังอินทระเนี่ยแหละครับ
ครับ
คือพูดแบบมึงจะมาเล่าให้กูฟังทำไมวะ
เออ เออจบไปก็จบแล้ว
แม่งก็มาเล่ากูฟังทำไมเนี่ย
<laughs> โอเคนี่เป็นสองเรื่องที่พี่โอ๊คไปเจอมา
ใช่อันนี้เล่าตอนอันนี้ของผมเอง